ยกที่สอง ชาโด้ สิงห์มาวินครับปลายยก ได้นับยูเนส ราบานักมวยแอลจีเรียไป คนเฮกันทั้งสนามอ้า อ้าโดนอะไรเข้าไปนะครับกับอ๋อ อ๋อต่อยต่อยโดนเข้าไปครับกรรมการไม่นับครับ ก็อาจจะแบบว่า อาจจะฟ้องว่าโดนตาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะ โดนไปครับ ลงไปกรรมการไม่ได้นับนะครับ นี่เป็นยกที่สอง ก็มาดูครับ
เดินกระเพกแล้วอ่ะ
เดินกระเพกแล้ว อ๋อบอกว่าบอกว่าโดนตา ดูภาพช้าบอกไม่ได้โดนนะครับ ดูภาพช้าบอกไม่ได้การกำหมัด